โอเคครับ ต่อไปมาดูในข้อที่2นะครับนะของการหา reaction ของโครงข้อแข็งนะครับ ข้อที่ 2 ถ้าสังเกตในรูปนะครับ ก็จะเยอะแยะไปหมดเลย เดี๋ยวผมอธิบายก่อนเนาะว่าโจทย์เขาต้องการคำนวณหาแรงปฏิกิริยาของฐานรองรับ A และ B นะครับ ของโครงข้อแข็งรับน้ำหนักดังรูปเลยอธิบายในรูปนี้นิดนึงนะครับ โครงข้อแข็งตรงนี้มันมี 2 ชิ้นนี่เป็นโครงข้อแข็งละ 2 ชิ้นมาต่อกันนะครับ ฐานรองรับที่จุด B เป็นแบบ roller ที่จุด A เป็นแบบ hinge นะครับ เป็นแบบ hinge แล้วมีแรงที่มากระทำเนี่ย 1 2 3 4น้ำหนักที่มากระทำ4ตัวนะครับ ซึ่งจะมีแบบอันนี้ point เนาะเขาเรียกเป็นจุดนะเป็น 480 ตันแล้วก็ point อีกตัวคือ 160 ตัน และ point ตัวสุดท้ายคือ 960 ตันนะครับ กระทำดังรูปเลย อันนี้กระทำในแนว x นะครับนะมาทางซ้ายมาทางซ้ายนะครับ แล้วมีอีกตัวหนึ่งนะครับมีแรงแบบยูนิฟอร์มหรือว่าแรงลงแบบสม่ำเสมอนะครับ กระทำ40 ตันต่อเมตรนะ40 ตันต่อเมตร กระทำกี่เมตรครับ จากจุดนี้มาถึงจุดนี้ใช่ไหมนี่ตรงนี้กระทำกัน 5 เมตรนะครับเนาะ40 ตัน40 ตันต่อเมตรนะครับอันนี้เป็นแรงแบบยูนิฟอร์มนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะเหมือนเดิมคือโจทย์ต้องการหา reaction หรือแรงปฏิกิริยาที่ฐานรองรับที่ก็มี RAX RAY RBY นะครับ มีตรงไหนมาดูเลยนะครับ ตัวแรกนะที่จุด A ฐานรองรับแบบ hinge ก็มี 2 แรงนะครับ ก็มี RAX นี่แนวแกน x เนาะ RAY นี่ RAY นะครับ ที่จุด B มีตัวเดียวนะ นั่นก็คือ RBY นะครับ RBY นะครับ เราก็เริ่มสมการสมดุลเลยนะครับ เริ่มจากซิกมา fx เท่ากับ0นะครับ โดยที่เหมือนเดิมครับกำหนดให้ไปทางขวาเป็นบวกเนาะกำหนดให้ไปทางขวาเป็นบวก ซึ่งผมลืมบอกไปที่เรากำหนดเนี่ย เราสามารถกำหนดขึ้นลง อันนี้กำหนดลงก็ได้กำหนดไปทางซ้ายก็ได้กำหนดไปทางขวาก็ได้แล้วแต่นะครับ แต่ในที่นี้ผมจะกำหนดให้มันเป็นในรูปแบบของให้รู้ว่าขึ้นบนเป็นบวกทางขวาเป็นบวกเนี่ยผมก็เลยกำหนดในรูปแบบนี้นะครับมาต่อกันเลยก็คือผลรวมในแนวแกน x เท่ากับ0มีตัวไหนมั่งนะครับ มี 3 ตัวเลย มาดูกันในแนวแกน x ก็คือถ้ามาทางขวาเป็นบวกใช่ไหมมาทางขวามีตัวนี้ rax นี่ไง rax มันเลยเป็นบวกนะครับ แล้วก็มี 480 นะครับ 480 ตันนะครับ มันไปทางซ้ายมันเลยติดลบเห็นปะครับ เหมือนกัน 160 มาทางซ้ายก็เลยติดลบเหมือนกัน ก็เท่ากับ 0 มี 3 ตัวเนาะ ไอ้ตรงนี้ไม่ใช่ ไอ้ตรงนี้ก็ไม่ใช่ อันนี้อยู่ในแนวดิ่งโอเค พอเรียบร้อยปุ๊บเราก็แก้สมการ RAX เท่ากับ 600 ลบ 640 มาจากไหน เอา 2 ตัวนี้มารวมกันนะครับ 2 ตัวนี้มารวมกันนะก็ได้เป็นลบนะครับ ก็ย้ายข้าง ผมต้องการให้เหลือ RAX ตัวเดียวนะจากลบย้ายไปฝั่งก็เป็นบวก ก็จะได้แบบนี้ครับ เพราะฉะนั้น RAX เท่ากับ 640 ตันนะครับ เราหาออกมาแล้วได้บวกแล้ว แสดงว่าเรากำหนดตรงนี้ถูกแล้วนั่นก็คือไปทางขวานะครับ อันนี้คือ fx เสร็จเรียบร้อย ต่อไปก็เป็น sigma fy นะ sigma fy เท่ากับ 0 แกน y ก็ผมกำหนดให้ขึ้นเป็นบวกนะขึ้นบนเป็นบวกนะครับ มาดูแรงมีกี่ตัว ถ้าเราไม่ยังไม่ดูเนาะถ้าผมยังไม่ให้ดูคำตอบนะ เราก็มาดูในนี้ก่อนว่ามีตัวไหน มีตัวนี้ 1 ตัวนี้ 2 นะครับ อันนี้คือขึ้นบน และตัวนี้ 3 อันนี้ลงมาข้างล่าง และตัวนี้ยูนิฟอร์มนี้ลงมาข้างล่างก็เป็นลบ 2 ตัวนี้เป็นลบแน่นอนเพราะเป็นแรงลงนะครับ มาดูเลยปุ๊บนะมี 4 ตัวนะครับ R A Y คือตรงนี้นะครับ คือตรงนี้ขึ้นบน R B Y ตรงนี้นะครับ ขึ้นบนมันก็เลยเป็นบวกนะครับเป็นบวกลบกับ 40คูณ5 40คูณ5มาจากไหน ก็มาจากยูนิฟอร์มตรงนี้ครับ 40 นะครับนะ40 อันนี้มัน 1 เมตร มัน 40 แต่อันนี้มันทำกี่เมตร 5 เมตร จากนี้มาถึง 5 เมตรนะครับ 5 เมตรมันก็เลยคูณ 5 นะครับ แรงยูนิฟอร์มต้องคูณระยะทางมันด้วยนะครับ นี่คูณ 5 ต่อไปก็ลบกับ 960 960 คือตัวไหน นี่เป็น point load นะ 960 ก็มาเขียนเลย ต่อไปก็แก้สมการนะครับ เอา 2 ตัวนี้มาคูณกันก่อนก็จะได้แบบนี้นะครับ 40คูณ5ก็ได้ 200 นะครับ อันนี้ก็ดึงลงมา นี่ก็ดึงลงมา ดึงมาก่อนนะครับ ก็อันนี้บรรทัดต่อไปเราเอา 2 ตัวนี้มารวมกันก็จะได้2ตัวนี้ดึงลงมานะครับ ก็ได้ลบ 1,160 นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะได้มา1สมการก็คือได้มาตั้งเป็นสมการที่1นะ เพราะ2ตัวนี้เรายังไม่ทราบนะครับยังไม่ทราบตั้งเป็นสมการที่1ไว้ก่อนนะครับ ต่อไปเราจะมาหาสมการสมดุลอีกตัวนึงคือ sigma moment A นะครับผม moment A คือผมต้องการ take moment ที่จุด A จุดนี้นะครับเท่ากับ 0 โดยผมกำหนดให้ทวนเป็นบวกนะครับ ทวนเป็นบวกเนาะทวนเป็นบวกนะครับ มาดูกันว่ามันมีกี่ตัวนะครับ ออกมาแล้วนะครับ ซึ่งจะเห็นได้ว่ามีเยอะมากนะ เพราะอะไรครับ เพราะแรงบรรทุกน้ำหนักบรรทุกเนี่ยเรามีหลายตัวเห็นปะ1 2 3 4 มี 4 ตัวละมันก็เลยเยอะนะครับ รวมกับแรงอีกตัวหนึ่งก็จะมี5ตัวเลยนะครับ มาดูตัวแรกนะครับ แรงที่ RBY ตรงนี้นะครับ RBY นะครับ ผมให้ตรงนี้เป็นจุดหมุนนะครับ ยึดไว้เลยจุดหมุนนะครับเป็นจุดหมุนนะครับ พอนี้เป็นจุดหมุนปุ๊บตัวนี้แรง RBY มันดันขึ้นไปใช่ไหมครับ ดันขึ้นไปปุ๊บ มันก็พยายามโครงตัวนี้มันจะพยายามโยกไปทางไปทวนไปตามเข็มนะครับ ไปตามเข็ม พอไปตามเข็มปุ๊บ มันก็ติดลบติดลบไปนะติดลบไปนะครับโมเมนต์นะโมเมนต์อย่าลืมคูณระยะทางนะครับโมเมนต์คือแรงคูณระยะทางที่ตั้งฉากนะครับ8มาจากไหน RBY แนวแรงคือแนวนี้ปึ๊บยาวมาเลยนะครับ แนวที่มันตั้งฉากคือมันต้องมาฝั่งนี้ใช่ไหมครับมาถึงจุด A นี้จากนี้มาถึงแนวนี้นะครับ มันก็เป็นระยะทั้งหมดตรงนี้นะครับ ซึ่งก็คือ 1.5 บวก 1.5 บวก 2.5 บวก 2.5 ก็จะได้เท่ากับ 8 นะครับ ตัวแรกเคลียร์ไปแล้วนะครับ ต่อไปตัวที่2 40 40ทำไมเป็นบวก40ทำไมเป็นบวกนี่คือ 40 ตรงนี้นะครับมาดูก่อน40ทำไมเป็นบวก 40 เนี่ยจุดนี้เป็นจุดหมุน แรงมันลงมายูนิฟอร์มลงมา มันพยายามดันให้โครงตัวนี้ หมุนตามเข็ม หมุนตามเข็มมันก็เลยเป็นบวก พอเป็นบวกปุ๊บ ตัวของมัน 40 ตันต่อเมตรมันไม่ใช่น้ำหนักที่แท้จริงของมันทั้งหมดนะครับ ทั้งหมดของมันต้องเอาไปคูณระยะด้วย ซึ่งระยะจากจุด B มาถึงจุด E เนี่ยคือน้ำหนักที่มันกระทำมันเป็นระยะเท่ากับ 2.5 บวก 2.5 ก็คือ 5 มันก็กลายเป็น 40 คูณ 5 นะ อันนี้คือแรงที่แท้จริงของมันนะครับ โมเมนต์ต้องคูณระยะด้วย ก็คือคูณระยะทางนะครับ 5.5 มาจากไหน 5.5 นะครับ 5.5 มาจากไหน 5.5 คือระยะที่แนวแรงตั้งฉาก นั่นก็คือ ยูนิฟอร์มเนี่ย เวลามันรวมแรงแล้วปุ๊บ แรงมันจะลงตรงกลาง มันจะลงตรงกลางคานนี้ เพราะฉะนั้นไอ้ตรง B มาถึง E เนี่ยมัน 5 เมตรใช่ป่ะ พอแบ่งครึ่งมาคือ 2.5 มันลงที่จุด D นะครับ ซึ่งแนวแรงอยู่ที่แนวแรงจุด D นี้แนวที่จุด D นี้ พออยู่ในแนวที่จุด D นี้ปุ๊บนะครับ มันต้องคูณระยะที่ตั้งฉาก ระยะตั้งฉากก็ต้องวัดมาถึงจุด A นะครับ เพราะฉะนั้นมันจะได้จากจุด A เนี่ยมาถึงจุดนี้แนวตรงกลาง นั่นก็คือเอา 1.5 บวก 1.5 บวก 2.5 ก็จะได้เป็น 5.5 นะครับนะ อันนี้ยูนิฟอร์ม 40 ตันไปแล้วนะต่อเมตรนี่ไปแล้ว ต่อไปมาดูอีกตัวหนึ่งก็คือ 960 นะ 960 ตันเนี่ยเห็นปะถ้าจุดนี้เป็นจุดหมุนปุ๊บ ตัวนี้พยายามดันทำให้ โครงสร้างเนี่ยนะโครงข้อแข็งเนี่ยพยายาม ตามเข็มนะดันปุ๊บมันอันนี้จุดหมุนเนาะดันมาปุ๊บพยายามตามเข็มตามเข็มมันก็เลยเป็นบวกเป็นบวกนะครับบวกเท่าไหร่ 960 คูณระยะระยะของมันก็คือ 1.5 มาจากไหนครับแนวแรงคือแนวนี้ปุ๊บมาปุ๊บนะครับระยะทางต้องตั้งฉากกับแนวแรงคือวัดจากแนวเนี้ยแนวเนี้ยปุ๊บเนี่ยวัดจากตรงนี้มาถึงตรงนี้นะนั่นก็คือ 1.5 นะครับ 1.5 นะครับ ตัวต่อไปนะตัวไปคือ 160นะ160คือตัวนี้ 160นี่คือตัวนี้110 ตัน โมเมนต์อยู่จุด A นะครับแรงพยายามดันนะครับดันมาฝั่งนี้นะ ซึ่งถ้าจุด A เป็นจุดหมุนปุ๊บโครงข้อแข็งเนี่ยมันจะโย มาทาง มาทวนเข็มมาทวนเข็มนะมาทวนเข็มทวนเข็มก็เลยเป็นบวกบวก160คูณกับ 4.5 มาจากไหนระยะทางที่ตั้งฉากแนวแรงคือแนวนี้ใช่ไหมครับระยะทางตั้งฉากคือวัดจากเนี่ย แนวแรงมาถึงจุด A พอเราเทโมเมนต์จุด A นะครับมันก็จะเป็น จากจุดนี้มาถึงจุดนี้นะครับเราก็มาดูนี่จากนี้มาถึงนี่ก็คือ3บวก 1.5 ก็เป็น 4.5 นะครับ ตัวต่อไปตัวสุดท้ายนะครับเหมือนกัน480นะครับพยายามดัน อันนี้จุดหมุนพยายามดันให้ เนี่ยโครงสร้างเนี่ยโครงข้อแข็งเนี่ยตามเข็มนะโยไปตามเข็มนะเพราะฉะนั้นมันก็จะได้เป็นบวกนะตามเข็มเป็นบวกนะครับ480คูณระยะของมันก็คือจากจุดเนี้ยนี่แนวแรงใช่ไหมครับตั้งฉากปุ๊บมาจุดนี้มาถึงนี้ก็คืออะไรครับ150นะครับก็ได้เป็น480คูณ150นะครับ พอเราได้สมการทั้งหมดนี้ปุ๊บ เราก็มาถอดสมการแต่ละตัวเราก็หาในวงเล็บแต่ละตัววงเล็บนี้วงเล็บนี้วงเล็บนี้เอามาคูณกันวงเล็บนี้มาคูณกันนะครับซึ่งพอผมคูณมาปุ๊บผมจะได้เท่านี้นะครับ ไอตัวแรกนะครับเอาเครื่องหมายลบมาด้วยนะมันติดลบนะลบ8 RBY มันคูณอยู่เนาะแล้วก็บวกกับตรงนี้คูณกันก็ได้1,100 1,100นะครับตัวนี้คูณกันนะก็ได้1,440ตัวนี้คูณกันก็ได้720นะตัวนี้คูณกันก็ได้720หมดแล้วก็เท่ากับ0นะครับ ต่อไปก็เอาพวกนี้นะครับพวกที่บวก ไม่ติดตัวสมการอะไรเลยเนี่ยมารวมกันนะ ก็4ตัวมารวมกันก็จะได้แบบนี้นะได้ 3,980นะนี้มารวมกันปุ๊บได้ตัวนี้มานะครับ ต่อไปนะครับต่อไป เราต้องการให้ RBY นี่เหลือตัวเดียวเราต้องย้ายนะครับ 3,980 เนี่ยจากบวกย้ายมาฝั่งเป็นลบนะครับ8 8นะครับมันคูณอยู่ย้ายมาก็เป็นหารมันจะได้แบบนี้ทุกคน ได้นี่อันนี้ผมย้ายออกมาก่อนเนาะย้ายมาฝั่งนี้ก็เป็นลบเห็นปะครับอันนี้เป็นบวกอยู่ย้ายมาอีกฝั่งก็เป็นลบนี่ เนี่ยเป็นลบเนาะพอเป็นลบแบบนี้นะครับเครื่องหมายลบเครื่องหมายลบเหมือนกันนะครับสามารถหักล้างกันออกได้ หักล้างกันออกได้นะครับพอหักล้างกันออกปุ๊บ8เนี่ยมาคูณอยู่ก็มาหารมันก็จะได้แบบนี้นะครับก็ได้ 3,980 หาร8 นะครับเพราะฉะนั้น RBY ของเรา ก็จะได้นะครับเพราะฉะนั้น RBY ของเราก็พอหารปุ๊บได้ 497.50 ตันนะครับเราคิดออกมาเป็นบวกนะเป็นบวกแสดงว่าเครื่องหมายที่เรา RBY เนี่ย RBY ที่เรากำหนดขึ้นบนเนี่ยถูกแล้วแล้วก็มาใส่เป็นขึ้นบนนะครับ ต่อไปนะครับต่อไปนะครับ เราก็จะมาแทนค่าสมการ RBY เนี่ย RBY เนี่ย RBY ตัวนี้นะครับ RBY เนี่ยในสมการที่1นะครับสมการที่1คือสมการตรงไหนสมการตรงนี้สมการตรงนี้ นะครับ ก็เอา RBY เนี่ยมาแทนในนี้นะก็จะได้ตัวนี้นะครับ แล้วตัวนี้ปุ๊บนะครับมันบวกอยู่ใช่ไหมครับย้ายไปอีกฝั่งก็เป็นอะไรครับเป็นลบเห็นป่ะครับย้ายไปอีกฝั่งเป็นลบ พอกดเครื่องคิดเลขออกมา ก็จะได้ เพราะฉะนั้น RAY ก็จะได้เท่ากับ 662.5 ตันนะครับ เราคิดออกมาเป็นบวก แสดงว่าถูกแล้วนะครับ RAY ของเราคือเนี่ยครับ ตัวนี้เครื่องหมายขึ้นถูกแล้วเราก็ใส่เครื่องหมายขึ้นบนนะครับ พอเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ เราได้ทั้ง 3 ตัวแล้ว ได้ทั้ง RAX RAY RBY นี่ครับ RAX RAY RBY นะครับ แล้วก็มาสรุปนะครับ มาสรุปว่า RAX เนี่ยเท่ากับ 640 ตัน นี่ 640 ตัน นี่ ตัวนี้นะครับ เครื่องหมายก็คือไปทางขวานะครับ ต่อไป RAY เท่ากับ 662.50 ตันนะครับ คือตัวนี้นะครับ เครื่องหมายขึ้นบน แล้วก็ใส่เครื่องหมายนะครับ ต่อไปตัวสุดท้ายคือ RBY เท่ากับ 497.50 ตันนะครับ อยู่ตรงไหน อยู่ตรงนี้นะครับ ที่ทางขึ้นบน แล้วก็มาใส่นะครับ ก็มาใส่ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ในข้อนี้